ในวันที่เราต้องเผชิญกับสถานการณ์โควิด ทำให้การจัดสอบแบบเผชิญหน้านั้น ไม่สามารถดำเนินการได้ การดำเนินการในครั้งนั้นเริ่มต้นก็อาจจะมีอุปสรรคบ้าง เราก็ฟันฝ่าจนสำเร็จไปในระดับหนึ่ง แต่นักศึกษาที่รอการสอบแบบเผชิญหน้าเราจะต้องเผชิญสถานการณ์ไปด้วยกันทั้งนักศึกษาและมหาวิทยาลัยคือสถานการณ์แห่งความไม่แน่นอน สวัสดีครับนักศึกษา วันนี้ขออนุญาตพูดคุยนะครับเกี่ยวกับการจัดสอบของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชของเรา ระบบการจัดสอบแต่ดั้งเดิมของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชของเราจะเป็นการจัดสอบแบบเผชิญหน้าแต่ในวันที่เราต้องเผชิญกับสถานการณ์โควิดทำให้การจัดสอบแบบเผชิญหน้านั้นไม่สามารถดำเนินการได้โดยติดข้อจำกัดนะครับของทั้งระดับประเทศและระดับจังหวัดจึงทำให้เกิดสภาวะการที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้คือมีท่านนักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนแล้วตกค้างอยู่กับการสอบแบบเผชิญหน้า ในช่วงที่ผ่านมามหาวิทยาลัยไม่ได้นิ่งนอนใจเกี่ยวกับการดูแลนักศึกษาได้นำระบบการจัดสอบแบบออนไลน์เข้ามาใช้เสริมเพื่อให้นักศึกษาที่ยังไม่ได้สอบสามารถเข้าสอบในระบบออนไลน์แต่ด้วยข้อจำกัดทางด้านเทคโนโลยีก็ปรากฏว่ายังคงมีนักศึกษาตกค้างไม่สามารถเข้าสู่ระบบการสอบแบบออนไลน์ได้ดังนั้นมหาวิทยาลัยจึงได้เสริมโดยมีการจัดสอบอีกระบบหนึ่งคือที่เรียกว่าการสอบ Take Home Exam รูปแบบการออกข้อสอบนั้นอาจจะมีความแตกต่างกับการสอบแบบออนไลน์ซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยกันในโอกาสต่อไป แต่นักศึกษาที่รอการสอบแบบเผชิญหน้าเราจะต้องเผชิญสถานการณ์ไปด้วยกันทั้งนักศึกษาและมหาวิทยาลัยคือสถานการณ์แห่งความไม่แน่นอนตามความร้ายแรงของสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นในแต่ละสนามสอบที่เราจะกระจายกันในการจัดสอบแบบเผชิญหน้าจึง ส่งข่าวสารให้ นักศึกษาทราบในช่วงเวลานี้สวัสดีครับ